สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าผมคิดว่ามันหมดแล้วนะครับมันยังเหลือสูตรนี้อยู่ สูตรหน่วยล่างคู่คี่นี้ สูตรนี้ผมลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่2นะงวดแรกที่ออก2 0นี้ก็มาที่เลข0นะครับ สูตรนี้ลงจริงให้เป็นงวดที่2นะครับเป็นหน่วยนะหน่วยล่างคู่คี่เป็นสูตรเก่าเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับเกือบลืมครับผมไปค้นเจอพอดีเลยนะ ก็สูตรเก่าฮะแล้วก็มาต่อกันกับสูตรใหม่ <coughs> เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหน่วยล่างตัวเดียวแม่นแม่นนะจ๊ะ นะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างตัวเดียวแม่นแม่นนะจ๊ะเป็นสูตรนะครับ ใหม่นะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตร ผมมาเทียบชนให้นะ AB นะครับ เป็นสูตร AB หลัก หน่วยล่างนะ โอ้ โทษทีนะสมาชิกนะเพราะว่ามันเหมือน <coughs> กล้องมันไม่โฟกัสยังไงก็ไม่รู้นะ ชัดหรือเปล่าสมาชิกนะ ผมคิดว่ามันน่าจะชัดนะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะหน่วยล่างตัวเดียว เทียบชนให้5งวดนะครับแล้วก็มาหน่วยล่างคู่คี่สูตรเก่านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะถูกผิด ว่าไปตามสูตรนะครับ ถ้าใครคิดว่า ตัวเลขนะครับ ไม่ชอบนะครับก็มองผ่านนะครับทุก สมาชิกทุกๆท่านนะ ผมคิดว่านะครับในแต่ละงวดสมาชิก ต้องมีตัวเลขที่สมาชิกชอบในใจอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็สูตรทุกสูตรที่ผมนำมาลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะถ้าไม่ชอบตัวเลขมองผ่านอย่างเช่นสูตรนี้นะหน่วยล่างคู่คี่ นะครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8รวมทั้งงวดที่ผ่านมา งวดที่9แต่ นะ ผมลงจริงให้นี้ ดูวันที่นี้ก็คือลงจริงถ้าไม่มีวันที่กำกับข้างหลังนี้ก็คือผมเขียนย้อนสูตรนะครับ ก็ ลงจริงให้ งวดที่2ฮะงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ฮะได้80246พ้นออก 0 6มันออก 06 สมาชิกทุกท่านต้องเคยเห็นนะฮะสูตรนี้เพราะผมลงจริงให้2งวดแล้ว มาทั้ง หลัก10ด้วยครับอันนี้ก็มาหลัก10ด้วย เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลข6นะลงจริงให้งวดที่2นะก็ถูกครับ <coughs> ก็คือเลข6นะครับได้เลขคู่ งวดที่จะถึงนี้นะครับหน่วยล่างคู่หรือคี่ ไปดูวิธีคิด ไปดูวิธีทำกันนะ <coughs> สูตรเก่าเด้องวดนี้จะเป็นงวดที่3หรือเปล่านะครับนี่ครับวิธีทำตามนี้เลย ครับ ลงให้2งวด ได้เลขคู่ทั้ง2งวดเลยงวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่ไปดูวิธีทำก็ตามนี้เลยนะฮะ ตามที่ผมติ๊กปากกาไว้เลยครับ1 2 3 4 5 6อันนี้1 2 3 4 5 6หลักแสนนี้บวกกัน6ครั้งนะครับขีด6ครั้งอันนี้ขีด2ครั้งก็บวกกัน2ครั้งเดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ5 5ลงท้ายเลข0 0 5ก็ได้5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0บวก0อีกก็ได้0 0บวก7ลงท้ายเลข7 7 3ลงท้ายเลข0 0บวก9ลงท้ายเลข9 9 2ลงท้ายเลข1 1 6ลงท้ายเลข7 7 2ลงท้ายเลข9 9 3ลงท้ายเลข2 2บวก1 2บวก1ลงท้ายด้วยเลข3 3บวก7นะครับ3บวก7ก็ลงท้ายเลข0นะไม่มีบวกคงที่นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย0 0บวกเพิ่มไป2ได้2 2บวก2เพิ่มไป2ก็ได้4 4บวกเพิ่มไป2ได้6 6บวกเพิ่มไป2ได้8งวดนี้ได้อย่างได้เลขคู่อีกครับตามสูตรนี้นะ อันนี้จะเป็นงวดที่3แล้วนะถ้าใครไม่มั่นใจนี้มองผ่านได้เลยนะครับ มีผมนี่แหละฮะคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจนะ <laughs> ได้เลขคู่อีกอะงวดที่ผ่านมาก็ได้เลขคู่ นะครับ <coughs> งวดนี้ เลขคู่ หลักหน่วยล่างคู่คี่นะครับ สูตรผม มีสูตรนี้ที่ลงจริงให้2งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่3ได้เลขคู่นอกนั้นได้เลขคี่หมดเลยนะครับฉะนั้น นะครับผมค้นสูตรนี้นะครับใครชอบก็จัดไปเด้อสมาชิกเลย ครับ ส่วนตัวผมชอบเลขคี่มากกว่านะครับ หรือจะมาคู่อีกก็ไม่รู้นะเอาตามสูตรนะสมาชิกนะงวดประจำวันที่10งวดนี้ได้0 2 4 6 8นะครับได้เลขคู่อีก ได้คู่ นะครับ ชอบจัดเด้อไม่ชอบมองผ่าน ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับงวดประจำวันที่ 1/7/68 ลงจริง ตามนี้เลยครับ0 2 4 6 8ตัวไหนจะมานะครับ ทีนี้ไปดูสูตร หน่วยล่างสูตรใหม่ไฮไลท์ในคลิปนี้กันบ้างนะ ชนเทียบชนให้2สูตรนะ ห <coughs> น่วยล่าง แต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่แค่นั้นนะเมื่อกี้สูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่นะใครชอบสูตรเก่าสูตรใหม่พิจารณาเอามันจะชนกัน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะผมยังไม่ ได้คำนวณเลยก็มาผมเขียนตัวเลขไว้แล้วก็มาคำนวณพร้อมๆกันกับสมาชิกนะครับ หน่วยล่าง ตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตร AB นะครับ งวดแรกสูตรที่1สูตร A ได้เลข5สูตร B ก็ได้เลข5ช่วงที่เลข5พอดอก8 5ครับก็ เลข5ฮะ <coughs> มาที่ หลักหน่วยล่างถูกงวดที่1นะครับ หน่วยล่าง ครับ ตัวเดียวเทียบชนกับ2สูตรครับ งวดที่2นะหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ก็ได้เลข6ส่วนที่เลข6ผลออก06นะครับก็6ฮะตัวชน ครับก็มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดต่อมาฮะงวดที่3นะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่ทั้ง2สูตร สูตรที่1ได้เลข7นะสูตรที่2ก็ได้เลข7นะ ก็ชนกันที่เลข7นะครับ ทั้ง2สูตรออก8 7 7ก็มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่4ฮะสูตรที่1หน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข0สูตรที่2ก็ได้เลข0ส่วนกันที่เลข0พอดอก2 0ครับ0นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะ0ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับหน่วยล่างตัวเดียวเทียบชนกัน ครับ2สูตร ไปดูงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรใหม่ งวด สูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ได้เลข6ก็ออก06นะครับ ก็เลข6ครับมาที่หลักหน่วยล่างงวดที่ผ่านมา ครับ ก็6ก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะถูกเป็นงวดที่1 งวดที่ จะถึงนี้หน่วยล่างตัวเดียวได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะนี่ฮะตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขนะครับ นี่สูตรที่1นะครับ นี่สูตรที่2หน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่ทั้งสองสูตร0บวก0ได้0 0บวก6ได้6 6 6ลงท้ายเลข2 2 2ลงท้ายเลข4 4 0ได้4 4 7ลงท้ายเลข1 1 9ลงท้ายเลข0 0 7ก็ได้7 7 7ลงท้ายเลข4 4บวก1คงที่นะครับลงท้ายเลข5ฮะ สูตรแรกได้เลข5ฮะ หน่วยล่างตัวเดียว เอาดูสูตรที่2ฮะ0 2ก็ได้2 2 2ลงท้ายเลข4 4บวก2 4บวก2ท้ายเลข6 6 0 6 4ก็ได้0 0 7ก็ได้7 7 7ลงท้ายเลข4 4 9ท้ายเลข3 3 9ลงท้ายเลข2 2 9 2 9ลงท้ายเลข1 1บวก8คงที่1บวก8คงที่ก็ลงท้ายเลข9เอางวดนี้ตัวเลขไม่ชนกันฮะ ที่ผมทำสูตร2สูตรนี้ขึ้นมาให้สมาชิกได้ดู คือ มันเป็นตัวเลขที่ผมชอบงวดนี้นะครับแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรฮะ ครับ วันนี้ผมชอบหลักหน่วยล่างก็คือ เลข5กับเลข9นั่นแหละทุกงวดนี้ผมเทียบชนให้5งวดนะครับชนกันทั้งหมดเลยงวดที่จะถึงนี้ไม่ชนฮะสูตรที่1เลข5สูตรที่2ได้เลข9อ่ะเลือกเอาฮะ ถ้าไม่ชอบนี้กรุณามองผ่านเลยนะ สูตร5กับ9นี้ผมวางไว้ที่ หลัก หน่วยล่างนะฮะ อันนี้สูตรใหม่นะฮะแต่ผมชอบสูตรนี้ผมชอบเลขคี่งวดประจำที่1/7/68รอลุ้นกันถ้าใครไม่ชอบสูตรใหม่ สองสูตรนี้ไม่ชนกันนะฮะระหว่าง5กับ9ที่หลักหน่วยล่างก็ นี่ฮะสูตรเก่า ลงจริงให้3งวดแต่มันจะเป็นเลขคู่มันไม่มีเลย นะครับ ก็พิจารณาเอาฮะเดี๋ยวผมจะเอา0 2 4 6 8ด้วยมาจับกับ5 6 5 9นะ <laughs> จับสลับตำแหน่งกันเลยชอบจัดขัดผ่านนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสรุป รัฐบาลไทยล่างให้แบบเน้นๆให้นะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาสรุปล่างรัฐบาลไทยให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ